สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ การมีสุขภาพดีถือเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น เพราะไม่ว่าท่านจะมีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน หรือท่านจะมีเงินทองมากมายเพียงใดล้วนแล้วแต่สามารถเจ็บป่วยจากโรคนี้ได้ทั้งสิ้น ทั้งนี้การควบคุมโรค COVID-19 ที่ได้ผลในประเทศไทยเป็นเพราะเราได้รับความเชื่อมั่นและความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าไวรัสโควิด -19 นี้คงยังไม่หายจากไปง่ายๆ กระทรวงจึงมีการพัฒนาและยกระดับระบบบริการทางการแพทย์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในระยะยาว ซึ่งจะเป็นการพัฒนาให้เข้ากับวิถีใหม่ โดยมีเป้าหมายหลัก 3 ประการ ประการแรกด้านความปลอดภัยแก่ผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์ผู้ให้บริการ การแพทย์วิถีใหม่จึงควรมีการปรับโครงสร้างและระบบการทำงานใหม่ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้น อาทิ เช่น การปรับปรุงโครงสร้างทางกายภาพ และสิ่งแวดล้อมในสถานพยาบาลทุกระดับ เพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อ การจัดตั้งคลินิกไข้หวัด เพื่อแยกกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการโรคทางเดินหายใจ ขณะเดียวกันมีมาตรการป้องกันต่างๆ เพิ่มมากขึ้น มีการใช้อุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม และปลอดภัยในการบริการทางการแพทย์ทุกชนิด รวมทั้งมีการสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมใหม่ด้านความปลอดภัยขึ้นในประเทศของเราเอง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของระบบสุขภาพ ประการที่ 2 ให้เกิดการรักษาระยะห่างทางสังคม ด้วยการลดความแออัดในสถานบริการ โดยจัดกลุ่มประเภทผู้ป่วยชัดเจน เช่น ในกลุ่มโรคไม่ติดต่อ จัดบริการให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่ม และใช้เทคโนโลยีร่วมด้วย กลุ่มที่ดูแลตนเองได้ดี ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาล เพียงจัดส่งยาให้ต่อเนื่อง ผ่านทางไปรษณีย์หรือรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านก็เพียงพอ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ลดการรอคอย เพื่อพบแพทย์ กลุ่มที่มีปัญหาเพียงเล็กน้อย จะมีผู้จัดการคนไข้ลงไปเยี่ยมที่บ้าน และสอบถามถึงปัญหา และติดต่อกับแพทย์ที่โรงพยาบาล ด้วยระบบการแพทย์ทางไกล ส่วนกลุ่มที่มีความจำเป็นต้องมาโรงพยาบาล ใช้ระบบดิจิทัลในการจัดคิวทำให้ไม่ต้องรอนาน ลดความแออัดอยู่ภายในโรงพยาบาลทำให้แพทย์มีเวลาผู้ป่วยแต่ละรายมากขึ้น โดยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เราพัฒนาขึ้น ยังมีการส่งข้อมูลด้านสุขภาพกลับไปสู่ผู้ป่วย เพื่อเฝ้าระวังและดูแลสุขภาพของตนเอง ซึ่งในอนาคตจะนำไปสู่ประการที่ 3 คือลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มการเข้าถึงและยกระดับคุณภาพของบริการทางการแพทย์ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการการแพทย์วิถีใหม่ได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ผ่านตัวแทนพี่น้องอสมทั่วประเทศ และเทคโนโลยีที่จะทำให้ประชาชนแข็งแรง ประเทศไทยก็จะแข็งแรง เราจะดำเนินการสร้างการแพทย์วิถีใหม่ ขอให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุข และบุคลากรทางการแพทย์ จึงขอชวนประชาชนมาสร้างสิ่งดีๆร่วมกันต่อไป ด้วยการก้าวสู่การดำรงชีวิตแนวใหม่ พร้อมกับการแพทย์วิถีใหม่ที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ป่วย และบุคลากรทางการแพทย์ เปลี่ยนจากการดูแลที่โรงพยาบาล เป็นการดูแลส่วนตัวทุกที่ทุกเวลา ลดความแออัดในโรงพยาบาล เป็นการบริการทางการแพทย์ที่สมคุณค่า แก่ประชาชนไทยทุกคน ขอบคุณครับ